สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไทยฟุตบอลนิวส์ครับ ไปกันที่วิเคราะห์ 5 ความน่าจะเป็นสถานีต่อไปของเหงียนกวงไฮกลายเป็นข่าวที่เรียกเสียงฮือฮาในวงการฟุตบอลอาเซียนได้อย่างมากเลยทีเดียว ในช่วงที่กำลังมีการแข่งขันฟุตบอลระดับทีมชาติฟีฟ่าเดย์ประจำเดือนมีนาคม หลังจากเกิดการตัดสินใจไม่ต่อสัญญาของเหงียนกวงไฮซูเปอร์สตาร์นักเตะทีมชาติเวียดนาม ที่จะหมดสัญญาอย่างเป็นทางการกับฮานอย FC ทีมดังในศึกฟุตบอลวีลีกของประเทศเวียดนาม ในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ โดยสโมสรกับนักเตะไม่สามารถบรรลุสัญญาฉบับใหม่ได้ ตามความต้องการของทั้งสองฝ่าย นั่นหมายความว่าซูเปอร์สตาร์ลูกหนังเบอร์หนึ่งของทีมชาติเวียดนามวัย 24 ปีรายนี้ จะย้ายทีมได้อย่างอิสระ ทันทีที่หมดสัญญากับฮานอย FC ซึ่งคำถามของแฟนบอลเวียดนามที่คอยเชียร์เหงียนกวงไฮอยู่นั้น คงหนีไม่พ้นการอยากรู้ว่าสถานีต่อไปของซูเปอร์สตาร์จากแดนเหงียนรายนี้ จะไปอยู่ที่สโมสรไหนในลีกอะไร ซึ่งบทความนี้เราขอพาทุกท่านไปพบกับการวิเคราะห์ความน่าจะเป็น 5 ลีกที่มีความเป็นไปได้ ในการเป็นสถานีต่อไปของเหงียนกวงไฮ โดยจะไล่ลำดับจากความน่าจะเป็นน้อยไปถึงความน่าจะเป็นมากที่สุด ซึ่งจะมีลีกไหนบ้างนั้นไปติดตามกันเลย 1. วีลีกประเทศเวียดนามกับความน่าจะเป็นน้อยมาก ลีกแรกก็คือลีกบ้านเกิดหรือว่าวีลีกของประเทศเวียดนามนั่นเอง ซึ่งบอกได้เลยว่ามีโอกาสเกิดขึ้นน้อยมาก หรือแทบจะเป็น 0% เลยก็ว่าได้ นอกจากตัวของเหงียนกวงไฮนั้นเล่นกับฮานอย FC มาตั้งแต่ปี 2014 จนถึงปี 2022 โดยเขาประสบความสำเร็จกับสโมสรแห่งนี้อย่างมาก จนแทบไม่มีความท้าทายใดๆกับวีลีกอีกแล้ว ทั้งการคว้าแชมป์วีลีกมาแล้ว 3 สมัย ในปี 2016 ปี 2018 และปี 2019 รวมถึงฟุตบอลถ้วยในประเทศอีก 2 สมัย ในปี 2019 และปี 2020 ซึ่งตัวเขาอยู่กับสโมสรนี้มาตั้งแต่เยาวชน ครั้นจะย้ายไปอยู่ทีมอื่นร่วมลีกก็คงเป็นไปได้ยากมาก ด้วยเหตุผลในเรื่องของใจ และเรื่องของค่าเหนื่อยที่ชนเพดานของวีลีกพอสมควร และการปล่อยให้ตนเองหมดสัญญากับสโมสรที่อยู่มาตั้งแต่อายุ 9 ขวบนี้ เป็นการบ่งบอกได้เป็นอย่างดีว่า กวงไฮรู้สึกว่าลีกบ้านเกิดนั้น เล็กเกินไปสำหรับตัวของเขาเอง ที่เคยได้รับนักเตะยอดเยี่ยมในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนมาแล้วเมื่อปี 2018 2. ไทยลีกความน่าจะเป็นน้อย แม้ว่าจะมีโอกาสเป็นไปได้มากกว่าการย้ายร่วมทีมในวีลีก แต่สำหรับไทยลีกนั้นก็ยังถือว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้ในอัตราส่วนที่เรียกว่ามีความน่าจะเป็นน้อย สำหรับข้อดีของไทยลีกก็คือการที่มีโควต้านักเตะอาเซียน ที่สามารถลงสนามได้เกมละ 3 คน โดยในอดีตที่ผ่านมาไทยลีกเคยต้อนรับนักเตะระดับดีกรีทีมชาติเวียดนามอย่างเลืองซวนตวงมาแล้วนะครับ หลังจากเคยย้ายร่วมทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในปี 2019 แต่ก็ไม่ได้รับโอกาสการลงสนามเท่าไหร่นัก แต่มีเรื่องหนึ่งที่เชื่อว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เขาจะไม่ตัดสินใจย้ายมาอยู่ไทยลีก แม้จะมีทีมสนใจพร้อมจะจ่ายค่าเหนื่อยเดือนละกว่า 500,000 บาทจริงๆก็ตาม นั่นคือเรื่องของการห้ำหั่นกันของฟุตบอลไทยและฟุตบอลเวียดนามที่ดูเดือดมาก โดยเฉพาะบรรยากาศแฟนบอลของทั้งสองทีม ซึ่งถ้าย้ายออกจากวีลีกมาเล่นในไทยลีก ก็คงมีคำถามจากแฟนบอลเวียดนามแน่นอนว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกแล้วหรือไม่ เนื่องจากก็เป็นลีกในระดับอาเซียนเช่นเดียวกัน แถมเจ้าตัวยังเคยบอกว่าต้องการออกไปลุยในลีกที่ใหญ่กว่าอาเซียนด้วยซ้ำ ไทยลีกจึงมีความเป็นไปได้น้อยเช่นกัน 3. ลีกยุโรปมีความเป็นไปได้ปานกลาง ก่อนหน้านี้หลังการตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับสโมสรฮานอย FC ออกไป ได้มีข่าวว่ากวงไฮต้องการไปค้าแข้งในลีกยุโรปเป็นเป้าหมายแรก และมีข่าวว่าทางด้านเอเย่นต์ส่วนตัวของเหงียนกวงไฮก็ได้ร่อนโปรไฟล์ของดาวเตะรายนี้ให้กับหลายสโมสรในหลายลีกยุโรป แต่ท้ายที่สุดโปรไฟล์ที่ร่อนไปนั้นยังไม่ได้รับการตอบรับกลับมาเลย แม้แต่สโมสรเดียว โดยเชื่อว่าเหตุผลที่สโมสรในลีกยุโรปไม่ให้ความสนใจเจ้าตัวก็เพราะค่าเหนื่อยระดับประมาณ 12,000 ถึง 15,000 US ดอลลาร์ต่อเดือน หรือประมาณ 4-5 แสนบาทนั้น สโมสรในยุโรปสามารถหานักเตะชาวญี่ปุ่น หรือเกาหลีใต้คุณภาพโอเคได้เลย ซึ่งนักเตะจากสองชาตินี้มีคุณภาพที่จับต้องได้ และเคยมีนักเตะญี่ปุ่น รวมถึงนักเตะเกาหลีใต้ย้ายมาค้าแข้งและพิสูจน์ตัวเองได้แล้ว ที่ทวีปยุโรปมากมาย รวมถึงการขอใบอนุญาตการทำงานในประเทศ ก็ทำได้โดยง่ายกว่า และก็ได้รับความเชื่อถือมากกว่า ในกรณีของเหงียนกงไฮไม่ต่างอะไรกับการเป็นปลาใหญ่ในบ่อเล็ก ที่เมื่อออกจากภูมิภาคอาเซียน ข้ามไปอยู่ในทวีปยุโรปเลย ก็อาจจะกลายเป็นปลาเล็กในบ่อใหญ่ที่ไม่มีใครรู้จักนั่นเอง ซึ่งตัวเขาอาจจะต้องย้ายไปอยู่ในลีกชั้นนำของเอเชียก่อน เพื่อให้คนรู้จักในระดับหนึ่ง และค่อยย้ายออกจากทวีปเอเชียเมื่อพร้อมมากกว่านี้ 4. เคลีกเกาหลีใต้มีความเป็นไปได้พอสมควร จากเหตุและผลในข้อที่ 3 ก็เหลือเพียง 2 ลีกชั้นนำของทวีปเอเชีย ในฝั่งตะวันออก นั่นก็คือเคลีกเกาหลีใต้ และเจลีกญี่ปุ่น โดยขอเริ่มต้นจากเคลีกเกาหลีใต้ ที่เราวิเคราะห์ว่ามีความเป็นไปได้มากกว่าทวีปยุโรป แต่ยังไม่เท่าเจลีก อันที่จริงทั้ง2ลีกอย่างเคลีกและเจลีกนั้นมีสิ่งที่เหมือนกัน นั่นก็คือมีการเปิดฟรีโควต้านักเตะอาเซียน และนั่นก็เป็นเหตุผลให้นักเตะจากอาเซียนหลายชาติหลงไหลเข้าไปหากินใน2ประเทศนี้ โดยสิ่งที่เป็น connection ระหว่างกวงไฮกับเคลีกเกาหลีใต้ ก็คงเป็นการที่เฮดโค้ชทีมชาติเวียดนาม ในปัจจุบันอย่างปาร์คฮังซอเป็นชาวเกาหลีใต้ ซึ่งทำให้กวงไฮมีประสบการณ์การทำงานร่วมกับโค้ชชาวเกาหลีใต้มาแล้ว และการปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมเกาหลีใต้ ก็อาจจะทำได้เร็วกว่า ปรับตัวกับฟุตบอลญี่ปุ่นที่ดูใหม่สำหรับเขาไปซะทุกอย่าง 5. เจลีกญี่ปุ่นมีความเป็นไปได้มากที่สุด เมื่อวานที่ผ่านมามีข่าวลือหนาหู มากว่ากำลังมีสโมสรหนึ่งในศึกฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นที่กำลังให้ความสนใจในตัวของเหงียนกวงไฮซึ่งหากมองอย่างเป็นกลาง มันก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกัน เมื่อเทียบกับเมื่อ 5 ปีที่แล้ว ที่ชนาธิป สรงกระสินธ์ย้ายไปคอนซาโดเล่ซัปโปโร เพราะกวงไฮก็มีฝีเท้าที่ไม่ธรรมดา โดยช่วยให้เวียดนามผ่านเข้าถึงรอบ 12 ทีมสุดท้าย ฟุตบอลโลกปี 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียได้สำเร็จ รวมถึงผ่านเข้าถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายเอเชียนคัพปี 2019 มาแล้ว โดยอายุปัจจุบันของกวงไฮก็คือ 24 ปี พอๆกับชนาธิปเมื่อ 4-5 ปีก่อนด้วย ฉะนั้นหากมองไปที่อนาคต ก็มีความเป็นไปได้ที่เขาจะพัฒนาตัวเอง เหมือนเช่นที่ชนาธิปพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นนักเตะชั้นนำของเจลีกได้ในที่สุด แถมการลงทุนกับกวงไฮนั้นมีความเสี่ยงที่น้อย เพราะจะได้ตัวมาฟรีๆ มีแค่ค่าเหนื่อยกับค่าเซ็นสัญญาเท่านั้น ไม่มีค่าตัวแต่อย่างใด ซึ่งจะต่างจากชนาธิป สรงกระสินธ์ที่คอนซาโดเล่ซัปโปโรซื้อมาจากเมืองทองยูไนเต็ดในราคาประมาณ 80-85 ล้านบาท ก่อนจะย้ายได้ราวๆ 120-130 ล้านบาทโดยประมาณ นอกจากนี้สิ่งหนึ่งที่ได้แน่ๆ ไม่เพียงแค่สโมสร แต่เป็นเจลีก นั่นก็คือการทำการตลาดกับแฟนบอลของประเทศเวียดนาม ที่น่าจะบูมไม่น้อย หากมีนักเตะชาวเวียดนามไปวาดลวดลายที่เจลีก และจะได้เห็นอาเซียนดรีมแมตช์ปรากฏการณ์ดรีมแมตช์ของชาวอาเซียน ที่จะได้เห็นนักเตะชาวอาเซียน พบกันในเวทีเจลีกญี่ปุ่น ระหว่างเหงียนกงไฮกับซุปเปอร์สตาร์ชาวไทย อย่างชนาธิป สรงกระสินธ์ที่อยู่กับคาวาซากิฟรอนตาเล่นั่นเอง และทั้งหมดนี้นะครับคือบทวิเคราะห์ความน่าจะเป็นที่จะเกิดการรวบรวมข้อมูลตลอดจนข่าวสารต่างๆ เพื่อกรองถึงความเป็นไปได้ ซึ่งก็ติดตามกันต่อไปว่าท้ายที่สุดสถานีต่อไปของเหงียนกงไฮจะจบลงที่ใดกันแน่นะครับ แล้วกลับมาพบกันครับกับแอดมินจูเนียร์โดยไทยฟุตบอลนิวส์ครับ